สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มุกสิพาหมู่เจ้าไปเก็บใบบักตูมมากินกับลาบจ้า มุกย่างผ่านหลายรอบแล้ว ดมเบิ่งแล้ว แต่บ่เคยมีความมั่นใจ มื้อนี้โทรไปถามพี่สาว แล้วก็ถ่ายรูปไปให้ลาวเบิ่ง ลาวว่าแม่นพะนะว่า มุกสิพาเจ้าไปเก็บจ้า มาเบิ่งนำกัน ลาบหมูใส่หนัง แล้วก็มีใบบักตูมอยู่ข้างๆ จ้า มุกไปเก็บมา แซ่บ คอลลาเจนชั้นดีนะจ้า หนังหมูนะ บ่ธรรมดานะ คันเอามันออกเบิด แซ่บ ซั่วข้าวปุ้น อยากกินหลายแนว นางว่าแม่นบ่แม่นตอนแรก นางไปวนสามสี่รอบ แม่นอีหลี แซ่บ หอม 10 กว่าปีบ่ได้กินใบบักตูมอะ ตาดีหลาย ตาหากิน ขนมเส้น กินก่อนแล้วมันสิอืด กินเทื่อเดียว รอบสองบ่แซ่บเด้อจ้า คันปล่อยอืดแล้ว แซ่บ แล้วก็ไปฮับลูกเลิกเรียนแล้วจ้ะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง ออกบ้านบ่าย 2 บักถั่ว ยำแมงบ้ง คันปลายมันปิดบ่มีดอก แต่ว่าคันปลายมันเปิดน่ะบ่แน่จ้ะ มุกปลูกต้นหอมมุกเห็น ว่าต้นหอมหยังคือมีฮูวะ พอส่องเบิ่งแล้ว เอ้า เขียวโย่งๆ อยู่ทางใน ตกใจ แต่ว่านี่ซื้อมาจากตลาด เขาน่าสิฉีดยานะ บ่มี คันแบบออร์แกนิกเซอร์ไพรส์แน่นอน ผักงามๆ เนี่ยต้องเอะไว้ก่อนแล้ว บอกเลย เพราะว่าตั้งแต่ปลูกผักเฮารู้ แต่ว่าข้อดีของการปลูกผักเองน่ะ เอามาใส่ตู้เย็นมันบ่เน่าง่ายเลยจ้ะพี่น้อง ก็เฮ็ดหลายเด้อบัดน่ะ เวลาบ่พอเด้อบัดน่ะ บ่ายโมง 37 ขนมเส้นกะละมังหนึ่ง ลาบหมูอีก กาแฟกะถ่าอยู่ 2 โมง บ่ไว้ใจคือเก่าแล้วเห็นนะ เคยเห็น พิกาบูด้วยเหรอ จ๊ะเอ๋ ใบนี่แซ่บ บ้านเฮากับลาบนี่มีใบบักตูม ใบผักกระโดนบ่จ้ะ มื้อนี้บ่เอายอดแคมากินได้มื้อนี้ กินใบบักตูมแทน เพราะว่ามันเลิศ มันหอม เนี่ย หอมแฮง พี่สาวว่าใบแก่มันเก็บมาหยัง อ๋อ มันมีอ่อนแค่นี้เนาะสัว อ่อนแต่หม่องเนี่ย อันนี้สิว่าแก่จังใด หย่ำได้อยู่ก็โอเคอยู่ พอดีว่าถ่ายรูปไปให้ลาวเบิ่ง มื้อเช้า ซอยนำเบิ่งแหน่ เจ้าว่านี่แม่นบ่พะนะ ลาวว่าแม่น เบิ่งผ่านกล้อง นางก็ว่าแม่น กินเข้าไปแล้วความรู้สึกว่ามันใช่เลย เสียดายขนมเส้นนะบัดนะ ลาบหมูนี่คันกินบ่เบิดสิต้องเอาถิ่ม เพราะว่าอุ่น แต่ว่าอันนี้นะ บ่ได้ ใส่ตู้เย็นมันบ่แซ่บ ขนมเส้น รอบเดียวก็จบข่าว เส้นมันอืด พอเวลาหิวกระเพาะ เจ้ารู้จักบ่ หน่วยตามันใหญ่กว่ากระเพาะ อันนั้นก็สิกิน อันนี้ก็สิกิน อันนั้นก็เอา มีฮอดปลา ปลาอบ ปลาลมควันบัดใด กำลังสิเอาใส่จาน เหลียวมาเห็นลาบหมู เอ้า จอดก่อนสนอก มันสิได้เอาถิ่ม